ถึง ลูกเพจ ลูกเพจเข้ามาหรือยังเอ่ยตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ชัชชาตินะคะคนต่อแถวต่อคิวถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติกันแบบโอ้โหเต็มมาก ยิ่งกว่า ดารานะคะ สุดยอด นี่นะคะ นี่นะคะลูกเพจ ไม่ไม่เอาไม่ จากผู้ว่ากทมออกมานะคะก็ต้องบอกว่านี่ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยท่านเนี่ยก็มา ร่วมงานพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ต้องบอกว่าพอหลังจากเสร็จงานเนี่ย ประชาชนนะคะ เอฟ ซี เนี่ยก็มาขอมารุมถ่ายรูปกับท่านชัชชาติกันเต็มกันแน่นเลยนะคะลูกเพจ ถึงกับต้องต่อคิวเลยนะคะ นี่
ใครอยากถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาตินะคะ
คิวยาวมาก ต้องต่อคิวนะคะ
เขาต้องต่อคิวค่ะ จะได้ถ่ายชัดๆนะคะ
ใช่ตอนแรกคิวยาวกว่านี้อีกนะคะก็คือพิธีเนี่ยเสร็จนานแล้วแต่ว่าท่านชัชชาติเนี่ยยังไม่สามารถออกจากพื้นที่บริเวณวัดได้เลยนะคะเพราะว่านี่ค่ะมีประชาชนนะคะ
เดินไปไล่ดูได้เลยนะคะ
เอฟ ซี นะคะมาขอถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติเพียบนะคะตรงนี้ก็ด้วยนะคะนี่นะคะคือถ้าใครอยากถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติต้องต่อคิวนะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปคู่นะคะต้องบอกว่ากลายเป็นคนดังมากๆเลยนะคะ ดังไม่ดังไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเพราะว่าขนาดต้องจัดคิวกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ แล้วอาจารย์เนี่ยจริงๆอาจารย์จะมีท่าประจำนะคะคือท่าชนกำกำหมัดนะคะแล้วก็ชนมือนะคะอันนี้คือท่าประจำของอาจารย์
เป็นสักสามสี่อาทิตย์อาจารย์ดำมากเลยนะ
ใช่ค่ะดังมาก
บอกดำดำ ดูดิดำไปเลย หาเสียงจน ห้าสิบกว่าวัน
ไหนแฟนแฟนเพจอีจันมีใครเป็นแฟนคลับอาจารย์ชัชชาติบ้างคะ อ่ายกมือหน่อยนะคะใครเป็นแฟนคลับอาจารย์ชัชชาติต้องบอกว่าตอนนี้คิวยาวมากนะคะลูกเพจบอกเลยต้องบอกว่าเนี่ยคือเป็นปรากฏการณ์ชัชชาติจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรที่จะดังไปกว่าปรากฏการณ์ชัชชาติแล้วนะคะดังไม่ดังต้องให้ภาพเล่าเรื่องนะคะเพราะว่านี่มีหลายเจเนอเรชันมากเลยมีทั้งเด็กมีทั้งวัยรุ่นนะคะที่มาขอถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาตินะคะ และที่สำคัญถ้าจะถ่ายรูปต้องต่อคิวนะคะต่อแถวด้วยนะคะ อ่ะแถวค่อยๆลดลงมาลดลงมาใครที่อยากมาถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติก็ต้องมาต่อแถวตรงนี้นะคะอันนี้ท้ายแถวอยู่ในนี้นะคะ โอ้ยคุณพี่แต่งตัวสวยมากเลยวันนี้มาขอถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติ
ได้ค่ะได้ค่ะโอ้โห
แนะนำตัวหน่อยค่ะคุณพี่ค่ะ
ยินดีมากนะคะยินดีค่ะเพราะว่าเอ่อเชียร์ท่านมาตลอดท่านเป็นคนเก่งมากเลยค่ะ
โอ
ท่าน้เป็นคนมีวิสัยทัศน์ยาวมากค่ะ
ยตื่นเต้นไหม <laughs> วันนี้จะถ่ายจะถ่ายท่าไหนดีคะวันนี้
อ๋อถ่ายมาสู้ๆค่ะเก่งมากค่ะ
อ๋อสู้ๆนะ นี่เลยค่ะ นี่ ใครที่อยากจะถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ชัชชาตินะคะก็ต้องต่อแถวนะคะเพื่อความเป็นระเบียบนะคะในการถ่ายรูปนะคะทุกคนถ้าต่อคิวเนี่ยได้ถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ชัชชาติแน่นอนนะคะ อ่า อ่ะใครที่อยู่ใกล้ๆวัดเกาะสุวรรณารามนะคะแล้วก็อยากมาถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติก็รีบมาได้เลยนะคะยังทันนะคะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยห่างแถวค่อยๆอุ๊ยคุณพี่ <laughs> อาจารย์ชัชชาติถึงกับชมว่าสวยสุดในงานเลยนะคะวันนี้คุณพี่สวมชุดไทยสีเหลืองนะคะ อ่าใครที่ต้องการถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ชัชชาตินะคะก็ไปต่อแถวได้เลยนะคะแน่นอนว่าได้รูปกันทุกคนนะคะ <laughs> ใครอยากถ่ายรูปต่อแถวได้เลยค่ะ อ่าท้ายแถวอยู่ตรงไหนแล้วคะตอนนี้อ่าด้านนี้นะคะใครอยากมาถ่ายรูปกับท่านอาจารย์นะคะก็นี่เลยท้ายแถวอยู่ตรงนี้นะคะอ่า คุณพี่เจอกันอีกแล้วเมื่อกี้สัมไปแล้วแต่สัมอีกรอบนึงเป็นไง ขอดูรูป
ขอดูรูปเหรอคะ
ที่เขาอวดกัน
อ๋อท่านท่าน ท่านบอกว่า
ท่านบอกว่าสวยสุดในงานเลย
เออไม่ใช่ค่ะก็คือ
ใช่ สวยสุดในพิธี
คือ อ๋อสาธุนะคะบอกยินดีกับท่านด้วยเพราะว่าเราเชียร์ท่านและท่านเก่งมากเลย
หนูได้ยินเมื่อกี้ท่านชมคุณพี่ว่าสวยสุดในงานเลยเอ๊ะ
อ๋อขอบพระคุณค่ะขอให้ท่าน มีความสุขขอให้ประเทศไทย รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองและดีนะเพราะได้คนเก่งมาค่ะ
เนาะ
ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ
ดีใจค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเมียนาตาเลียก็จะขอถ่ายรูปด้วยจะไปใช่ไปเข้าคิวเพื่อขอถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ด้วยค่ะ อ่านี่ บางคนไม่ได้ต่อแถวแล้วเซ็กเซลฟี่เหรอคะ <laughs> เซลฟี่กับอาจารย์นะคะ มีหลากหลายเพศหลากหลายวัยมากเลยนะคะ ที่มาต่อแถวต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ชัชชาตินะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์มากๆมากๆมากๆเลยนะคะ อ่าเซลฟี่ก็มานะคะ งานเซลฟี่ก็มาน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากอ่า ภาพนี้น่ารักภาพนี้น่ารัก ภาพนี้น่ารักมาก เฮหน่อยได้ไหมคะเฮหน่อยเฮหน่อยเฮเฮ อ่า เฮ
ตรงนี้ครับหนึ่งสองสามครับ เอ๊ โอเคครับ ทีมงานเชิญครับกล้องไหนกล้องไหน กล้องกล้องไหนครับมีกล้องไหม โทรศัพท์โทรศัพท์
อ่านี่นะโทรศัพท์นะ สุดยอดจริงๆปรากฏการณ์ชัชชาติคนรุมขอถ่ายรูปยิ่งกว่าดารานะคะ กลายเป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วนะคะสำหรับท่านอาจารย์ชัชชาติก็ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์มากเลยจริงๆ
ทีมงานครับ
ท่านเป็นขวัญใจของประชาชนจริงๆนะคะทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
หนึ่ง สองสาม เอ่อเดี๋ยวใช้นะครับเดี๋ยวบังพี่อึ่งโอเคหนึ่งสองสามครับโอเค
พี่ดวงดาวบอกว่าไว้ปีหน้าจะกลับไปถ่ายรูปกับท่าน โอ้โห ตอนนี้ก็ยังมี เอฟ ซี นะคะมาขอถ่ายรูปนะคะโอ้ยภาพนี้น่ารัก
หนึ่งสองสามครับ
สุดยอด ได้ทั้งเซลฟี่นะคะหรือว่าจะให้ใครถ่ายให้ก็ได้นะคะน่ารักเป็นกันเองมากๆแต่ขอให้ต่อคิวเรียงคิวนะคะต่อคิวกันเข้ามาค่ะ อันนี้คืองานเสร็จตั้งแต่ประมาณสี่โมงนะคะตอนนี้จะหกโมงแล้วท่านยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านเยอะจริงๆ ยิ่งกว่าดารานะคะก็คือท่านอาจารย์ชัชชาตินี่แหละค่ะ
แน่นอนเลยก็เยอะหนึ่งสองสามโอเค
มีมาเรื่อยๆเลยนะคะโอ้ต้องบอกว่า ท่านนี้เป็นขวัญใจของประชาชนจริงๆนะคะบางคนที่ไม่ได้เป็นชาวกรุงเทพนะคะก็มาถ่ายรูปกับท่านก็มีนะคะ
พี่ครับหนึ่งสอง โอเคครับ ขออนุญาตนะครับพี่ๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ ขอบพระคุณ
เฮด้วยค่ะเฮค่ะเฮเฮสู้ๆค่ะเฮ เร็วค่ะเฮเฮ
เร็วเครื่องหนักแบกหนักอยู่ เอาลงก่อนเอาลงก่อน
โอเค โอเค ขออนุญาตนะครับ ด้านนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอ๊
โอเคขอบพระคุณครับ กล้องใครเอ่ยอันนี้กล้องใครครับ
ต้องบอกว่าทุกอาชีพนะคะทุกเพศทุกวัยโอ้ยลูกเด็กเล็กแดงนะคะก็อยากที่จะถ่ายรูปนะคะกับท่านชัชชาตินะคะ ว่าที่ผู้ว่ากทมของเรานะคะต้องบอกว่า กระแสของท่านเนี่ยแฮชแท็กชัชชาติเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นฮิตติดเทรนด์เกือบทุกวันเลยนะคะ โอเค อ่ะและนี่นะคะก็เป็นปรากฏการณ์นะคะของท่านชัชชาติว่าที่ผู้ว่ากทมของเรานะคะคนที่สิบเจ็ดตอนนี้เนี่ย คลี่คลายแล้วเรียกว่าคลี่คลายแล้วเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยได้รูปกับท่านชัชชาติไปกันหมดแล้วนะคะก็อ่ะเอ็มอิ่มนะคะเต็มอิ่มนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าทุกคนก็ happy มีความสุขนะคะได้บุญแล้วก็ยังได้ถ่ายรูปคู่กับท่านชัชชาติอีกต้องบอกว่าขวัญใจของท่านชัชชาติเนี่ยมีแบบ หลากหลายนะคะเป็นคนหลาย gen มากๆเลยตั้งแต่เด็กเล็กๆนะคะวัยรุ่นก็มีนะคะวัยทำงานก็มีหรือว่าผู้สูงอายุก็มีรวมถึงคนที่ทำงานหลากหลายอาชีพนะคะต่างก็เป็น เอฟ ซี ท่านเป็นแฟนคลับท่านชัชชาตินะคะก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ชัชชาติเลยก็ได้นะคะที่จะขอถ่ายรูปกับท่านชัชชาติเนี่ยคิวยาวมากคือตอนแรกเนี่ยทุกคนก็คือมารุมเพื่อจะถ่ายรูปกับท่านนะคะจนต้องมีการจัดคิวกันเลยทีเดียวนะคะโอเคตอนนี้เนี่ยก็ท่านก็เดี๋ยวต้องท่านต้องทำธุระต่อแล้วนะคะก็ดีใจนะคะกับทุกๆคนที่มาร่วมงานบุญในวันนี้แล้วก็ดีใจกับทุกๆคนที่ได้ถ่ายรูปกับท่านชัชชาติด้วยนะคะ